เมื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตซีว่าเราต้องเก็บโอกาสจากโลกของนวัตกรรมให้ครบด้วยกันกับ BBLAM ค่ะ เริ่มต้นกันด้วย B Innotech B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ และ B Innotech เอส เอส เอฟ ซึ่งลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวัน ต่อมาก็เก็บโอกาสที่กว้างขึ้นกับหุ้นของทุกทุกธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อเติบโตกับ บี จี ที โอ บี จี ที โอ อาร์ เอ็ม เอฟ และ บี จี ที โอ เอส เอส เอฟ แล้วอะไรล่ะ เทรนด์อนาคตที่กำลังจะมา ลงทุนก่อนก็มีโอกาสก่อนกับ B Future B Future อาร์ เอ็ม เอฟ และ B Future เอส เอส เอฟ และที่น่ามีไว้ในพอร์ตกับหุ้นนวัตกรรมด้านสุขภาพ B Care และ B Care อาร์ เอ็ม เอฟ แล้ววันนี้สิที่ซีว่ากระแสแรง บี ซิป บี ซิป อาร์ เอ็ม เอฟ และ บี ซิป เอส เอส เอฟ เพราะการดูแลโลกเป็นเทรนด์นวัตกรรมจากวันนี้สู่อนาคต และ B FinTech ที่ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีจากทั่วโลกที่พร้อมยกระดับโลกการเงินสู่อนาคต สำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM ถ้าท่านเป็นลูกค้าธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่านโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ นอกจากนี้กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ สามารถลงทุนผ่านบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพได้ และวันนี้สามารถลงทุนกองทุนของ BBLAM ได้ง่ายกว่าเดิม ผ่าน BF Fund Tranding สอบถามข้อมูลได้ที่ BBLAM โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แอล เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช